สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนาถเมืองนนท์นะคะ วันนี้นะคะนาถมีโอกาสได้มาอยุธยานะคะ นาถก็ได้เห็นวัดนะคะหนึ่งวัด ซึ่งเป็นวัดเล็กๆนะคะ อยู่ตรงข้างบึงพระรามนะคะ นาถก็เลยจอดนะคะ แล้วก็พาเพื่อนๆนะมาชมความสวยงามนะคะของวัดไตรตรึงนะคะ วัดไตรตรึงตั้งอยู่บนเกาะพระนครศรีอยุธยาค่ะ อยู่ทางทิศใต้ของสวนสาธารณะบึงพระราม เขตตำบลประตูชัย อำเภอพระนครศรีอยุธยา ภายในเขตโบราณพบเจดีย์ประธานที่มีสภาพชำรุดนะคะ เหลือเพียงโครงสร้างภายในขององค์เจดีย์ทำให้ไม่สามารถศึกษารูปแบบขององค์เจดีย์ได้ ส่วนวิหารตั้งอยู่ทางด้านหน้าเจดีย์ประธาน เป็นอาคารก่ออิฐถือปูนแผนผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ที่ด้านท้ายภายในอาคารมีฐานซุกชีที่เดิมเคยประดิษฐานพระประธาน ภายในอาคารมีเสาซึ่งก่อขึ้นไปรับน้ำหนักของเครื่องหลังคา เทคนิคการใช้เสารับน้ำหนักเครื่องหลังคานี้เป็นเทคนิคที่ช่างในสมัยอยุธยาทำมาแต่เดิม ส่วนฐานเจดีย์สันนิษฐานว่าเป็นเจดีย์ทรงระฆังบนฐานแปดเหลี่ยม ปัจจุบันชำรุดเหลือเพียงส่วนฐานรูปแปดเหลี่ยมซึ่งแสดงให้เห็นถึงโครงสร้างภายในองค์เจดีย์ว่าการก่ออิฐด้านในเป็นแกนแยกออกจากกลางองค์เจดีย์แล้วก่อผนังด้านนอกเป็นกรอบจากนั้นจึงถมอัดภายในตัวอัดอัดภายในด้วยดินค่ะ อันนี้ก็เป็นประวัตินะคะของวัดไตรตรึง เพื่อนๆถ้ามาเที่ยวอยุธยาก็อย่าลืมแวะมาถ่ายรูปสวยๆนะคะ ที่วัดไตรตรึงค่ะ
ข้างหน้าหน้าตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นวัดพระรามนะคะโน่นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองนะคะคลองล้อมรอบนะคะสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนาถเมืองนนท์ค่ะ วันนี้นะคะ นาถก็มาไหว้พระนะคะ แล้วก็เลยแวะพาเพื่อนๆมาเที่ยววัดพระรามอีกแล้วนะคะ ข้างหลังนาถนะคะ ก็จะเป็นวัดพระรามนะคะ สวยงามไหมคะ แวะมาถ่ายรูปสวยๆกันได้นะคะ เดี๋ยวก็เดินเข้าไปชมพร้อมนาถกันนะคะ
เรามาดูประวัติของวัดพระรามกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะเพื่อนๆเนาะวัดพระรามนะคะเป็นวัดที่ตั้งอยู่นอกเขตพระราชวังทางด้านทิศตะวันออกตำบลประตูชัยอำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาตรงข้ามกับวิหารพระมงคลบพิตรวัดพระรามคาดว่าสร้างขึ้นในปีพ.ศ. สอง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ในรัชสมัยของสมเด็จพระราเมศนะคะ ซึ่งเป็นบริเวณที่ถวายพระเพลิงพระบรมศพของสมเด็จพระรารามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง พระราชบิดาแต่พระองค์ทรงครองราชย์ได้เพียงแค่ปีเดียว จึงเข้าใจกันว่าสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งทรงได้ช่วยสร้างจนสำเร็จ หรืออาจสร้างเสร็จเมื่อสมเด็จพระราเมศเสวยราช ครั้งที่สองก็เป็นไปได้นะคะ บริเวณหน้าวัดพระรามคือบึงพระราม ปัจจุบันซากปรักหักพังภายในวัด เหลือเพียงแค่เสาพระอุโบสถ วิหารเจ็ดหลัง กำแพงด้านหนึ่ง และที่สำคัญคือพระปรางค์ ซึ่งเป็นพระปรางค์ทรงขอมโบราณขนาดใหญ่ ภายในมีจิตรกรรมฝาผนังทั้งสองด้าน เป็นภาพพระพุทธเจ้าประทับนั่งปานมารวิชัยบนบัลลังก์ สีที่ใช้เป็นสีแดงคราม เหลืองและดำ เป็นภาพจิตรกรรมยุคสม-สมัยอยุธยาตอนต้น ปัจจุบันก็ลบเลือนไปมากแล้วนะคะ ส่วนพระปรางนะคะ ก็เป็นพระปรางองค์ใหญ่ตั้งอยู่บนฐานสี่เหลี่ยม สูงแหลมขึ้นไปทางด้านบน ทางด้านทิศตะวันออกมีพระปรางองค์ขนาดกลาง ส่วนทางด้านตะวันตกทำเป็นซุ้มประตู มีบันไดสูงจากฐานขึ้นไปทั้งสองข้าง ที่มุมพระปรางก็จะประกอบไปด้วยรูปสัตว์หิมพานต์ มีปรางขนาดเล็กตั้งอยู่ทางทิศเหนือและใต้ รอบๆปรางเล็กมีเจดีย์ล้อมอีกสี่ด้าน นอกจากนี้นะคะ ยังมีเจดีย์เล็กบ้างใหญ่บ้างอยู่รอบๆองค์พระปรางขนาด ยี่สิบแปด องค์ วัดพระรามนี้จึงเป็นที่น่าสังเกต คือกำแพงวัดพระรามด้านเหนือมีแนวเหลื่อมกันอยู่ กำแพงด้านตะวันออกตะวันตกและใต้มีซุ้มประตูค่อนไปทางทิศตะวันตกได้ระดับกับมุมระเบียงด้านตะวันตกเฉียงเหนือของพระปราง ส่วนแนวเหลื่อมนั้นได้ระดับกับมุกระเบียงตะวันออกเฉียงเหนือของพระปราง ไม่มีซุ้มประตูคล้ายเจตนาสร้างไว้เพื่อประสงค์อะไรอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นประวัตินะคะของวัดพระรามนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวนะคะ ก็ แวะมาถ่ายรูปนะคะ สวยๆนะคะ ที่วัดพระรามได้นะคะ